สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้เตารีดมาใหม่หนึ่งองค์นะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ แล้วก็รีวิวนะครับผม ให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ ก็นะครับองค์นี้นะครับเป็นเตารีดพิมพ์ใหญ่นะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพ.ศ. 2539 นะครับ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพพิมพ์ใหญ่เอ เนื้อนวะโลหะนะครับ นี่นะครับ สมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพจังหวัดปัตตานี 28 ธันวา 2539 เจตนาในการสร้างพระรุ่นนี้นะครับ นำเงินไปสร้างโรงพยาบาลซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้ เจตนาในการสร้างนั้นดีมากๆนะครับผม แล้วก็พิธีปลุกเสกนั้นนะครับปลุกเสกที่วัดช้างให้นะครับในปีพ.ศ. 2539 นะครับ ปลุกเสกถึง3วัน3คืนนะครับ โดยมีท่านอาจารย์นองวัดไทรขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกแล้วก็มีเกจิคณาจารย์นะครับแดนใต้ร่วมปลุกเสกมากมายคับคั่งนะครับ เป็นพระที่พิธีใหญ่ มากๆนะครับผม เนื้อหามวลสารนะครับ ของพระรุ่นนี้นะครับ เนื้อหามวลสารนั้นเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับก็คือโลหะ9ชนิดนะครับผม หล่อหลอมรวมกันนะครับ มีทองคำมีนาคมีเงินมีทองแดงมีทองเหลืองนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับนวะโลหะนั้นยังผสมเหล็กน้ำพีด้วยนะครับเหล็กน้ำพีเนี่ยก็เป็นของทนสิทธิ์อยู่แล้วนะครับมีดีในตัวอยู่แล้วไม่ต้องปลุกเสกก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ถือว่าเป็น สุดยอดมวลสารนะครับเจตนาการสร้างดีพิธีใหญ่เนื้อหา มวลสารดีนะครับครบเครื่องนะครับ ปัจจุบันนะครับพระรุ่นนี้นะครับมีอยู่ในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ ที่สมาคมนั้นรองรับนะครับผม อย่างเช่นงานใหญ่ๆนะครับ งานโรงเรียนในร้อยสามพรานงานศูนย์ราชการนะครับมีหมดนะครับ รุ่นนี้เป็นยอดนิยมนะครับ แล้วศักดิ์ศรีของเตารีดรุ่นนี้นั้นนะครับ ยังเป็นศักดิ์ศรีเตารีดหล่อรุ่น2ของทางวัดช้างให้นะครับ รุ่นแรกปี05นะครับ เป็นแสนเป็นล้านนะครับเราก็มาใช้รุ่นนี้แทนได้นะครับ แล้วอนาคตเนี่ยราคาพระเนี่ยยังขยับ ยังเดินได้อีกเยอะนะครับ เรียกได้ว่าทั้งแฝนก็ดีนะครับทั้งเก็บเก็งกำไรในอนาคตเพิ่มมูลค่าก็มีลุ้นนะครับผม เพราะว่าพระนี่นิยมไปแล้วนะครับ องค์นี้เนี่ยที่ผมนำมารีวิวนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ A นะครับบล็อกทองคำ จะนิยมที่สุดนะครับ บล็อกทองคำนั้นนะครับหน้าพระเขาจะใหญ่นะครับ หน้าพระเขาจะใหญ่ แขนจะใหญ่ ลำตัวจะล่ำนะครับ ตรงริ้วจีวรเนี่ยจะไม่มีแฟบเลย แล้วก็มี ตรงบัวนะครับ เด้งทุกเม็ด เปี้ยเลยนะครับ พระสวย ที่ด้านหลังนะครับ ที่ด้านหลังจะมีการต่อโค้ดทั้งหมด4ตัวนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้28ธันวา39โค้ดเถาะมหาพรหม หลุมเล็กๆที่2นาฬิกานะครับ เส้นขีดขนานพื้นโลกตรงนี้ 4-5 เส้นนะครับ แล้วก็เมื่อบิดมานะครับเราจะเห็นเส้นบังคับพิมพ์2เส้นนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้บล็อกทองคำนะครับ พระนั้นเป็นพระหล่อ เมื่อทำการ เขาเรียกว่า นี่นะครับ หล่อแล้วตัดช่อก็จะมีรอยแต่งด้วยหินเจียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอน แนวทะแยงได้หมดนะครับขอให้มีรอยแต่งพิมพ์ วันนี้เป็นพระที่สวยดูง่ายหนึ่งองค์นะครับ จมูกเป็นชมพู่หน้าใหญ่มากนะครับองค์นี้บล็อกทองคำ มีเนื้อเกินที่หน้าผากทุกองค์นะครับ มีหลุมตรงนี้นะครับ พระต้องดูให้ถูกพิมพ์ก่อนนะครับ นี่โอ้โหตรงนี้นะครับจะมีขีด รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพก็ ถ้าพี่ๆท่านใดเนี่ยเข้ามาดูในช่องผมผมคิดว่าน่าจะดูเป็นกันเยอะแล้วนะครับ เนื้อก็มีหลายโซนให้เก็บให้เลือกนะครับ ดูเนื้อจำให้ดีนะครับ ปากเป็นกระจับเลยองค์นี้จมูกชมพู่นะครับ ตา เนื้อเกินที่หน้าผาก สังคติเต็มๆหลุมตรงนี้นะครับ ริ้วจีวร ริ้วจีวรนะครับ คอตึงๆ บัวเด้งๆเนี่ยเนื้อนี่ ถ้าแขวนไปแบบ โดนมือเยอะอะไรเงี้ยเนื้อองค์นี้จะดำปิดเลยนะครับเพราะว่า แกะทองคำเนี่ย พอโดนเหงื่อโดนอะไรนิดหน่อยนี่แบบดำปึ๊ดเลยนะครับ จะแบบเข้มขังมาก เท้าหล่อชัดๆนิ้วมือเล็บติดเลยนะครับองค์นี้ ปิ๊งนะครับองค์นี้ปิ๊งมาก มาที่ด้านหลังนะครับโค้ดก็ตอกได้เป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากนะครับ หลวงพ่อทวด วัดช้างให้28 ธันวา 39โค้ดเถาะมหาพรหม ดูเนื้อเขานะครับ เส้นขีดขนานพื้นโลก 4-5 เส้น หลุมที่2 นาฬิกา เส้นเอียง2เส้นนี้นะครับ องค์นี้หน้าเลี่ยมทองใช้1องค์นะครับเนี่ยถ้าอยู่ในกรอบทอง ผมว่าก็สวยนะครับ ช่วงนี้ทองแพงนะครับเลี่ยมเงินแขวนก็ได้ นี่นะครับพิมพ์ใหญ่นี่ถ้าเลี่ยมนะครับปุ๊บ งดงามนะครับแขวนกับสร้อยทองสัก2 บาท เดี๋ยวนี้ทอง2 บาทก็ต้องมีแสนนะครับ ผมจะแขวนสร้อยเชือกแล้วนะครับปัจจุบัน นี่เป็นพระที่สวยอีกหนึ่งองค์นะครับที่ได้มาลงในช่องนะครับ ก็สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจเตารีดพิมพ์ใหญ่ A นะครับบล็อกทองคำองค์นี้ผมเปิดราคาไว้ที่ 25,500 บาทนะครับโทร 098-8541366 เช่นะครับ รับประกันแท้ ให้ตลอดชีพนะครับผม สำหรับองค์นี้นะครับ ปิดพระได้ตรงตามองค์ที่ลงคลิปแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงถูกองค์แน่นอนนะครับ ล่าสุดก็มีลูกค้าพี่พิษณุโลกนะครับปิดไปอีกหนึ่งองค์นะครับก็ขอขอบพระคุณคุณพี่ท่านนั้นมากนะครับที่ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ นี่นะครับแล้วก็มีพระเครื่องในช่องนั้นอีกมากมายเลยนะครับอันนี้ก็เป็นหลวงปู่เจือนะครับได้มาใหม่ อันนี้เป็นองค์ที่2นะครับองค์แรกนี่มีคนปิดไปแล้วนะครับองค์นี้นี่ ได้มาใหม่นะครับมีถุงซีลเดิมด้วยนะครับ ได้ถุงซีลมาด้วยนะครับเพิ่งแกะเพิ่งตัดเลยนะครับผมเพิ่งตัดเลย อันนี้จะลงไว้ 13,500 บาทนะครับ หลวงปู่เจือรุ่นแรกกระไหลทอง เพิ่งโดนอากาศวันนี้เลยนะครับ แล้วก็มี หลวงปู่ทวดเนื้อว่านกระดุมทองคำนะครับ นี่นะครับผม สวยๆอีกหนึ่งองค์นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นเตารีดพิมพ์ใหญ่2หน้านะครับ แจกกรรมการรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพพิมพ์ใหญ่2หน้าเนื้อทองทิพย์นะครับองค์นี้ 95,000 บาทนะครับ ถ่ายรูปสตูแล้วนะครับ อยากดูได้ดูนะครับส่งให้นะครับ 95,000 ถ้าสนใจจะเช่านะครับ 95,000 บาทโทร 098-8541366 เชษครับผม แล้วก็มีนะครับ พิมพ์ใหญ่เนื้อเงินนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อเงิน2หน้า รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพเช่นกันนะครับ พิมพ์ใหญ่ A 2หน้าอันนี้พระระดับตำนานนะครับ นี่น่าจะ เช่ามานี้ตอนนั้นเนี่ย เงินน่าจะไม่พอด้วยนะครับผมยังจำได้เลยนะครับว่าคืนนั้นเนี่ยต้องยืมน้อง 30,000 หรือ 40,000 เนี่ยนะครับ เพื่อที่จะซื้อพระองค์นี้นะครับตังค์ไม่พอก็เลยต้องยืมเพิ่มนะครับ ก็องค์นี้นะครับ 135,000 บาทนะครับผม ถ้าสนใจนะครับ แล้วก็ มีพระเครื่องในช่องอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ